ข้อที่หนึ่งเลยสำหรับผมเนี่ย The Gems มันจ่ายตังค์เยอะดี จบไหม ถ้าวันนี้เราเลือกที่จะทำธุรกิจสักธุรกิจหนึ่ง ทุกบริษัทเครือข่ายต้องชวนคนไหม
ชวน
ทุกบริษัทต้องโดนปฏิเสธไหมไหนๆจะต้องเหนื่อยไหนๆจะต้องชวนคนไหนๆก็จะต้องโดนปฏิเสธแล้วก็ขอทำบริษัทที่มันได้ตังค์เยอะๆไม่ดีกว่าเหรอ บางคนบอกว่าทำไม The Gems จ่ายตังค์เยอะจังเลยวะ เอาอยากทำบริษัทได้เงินน้อยไหมล่ะอยากให้อยากทำบริษัทได้เงินน้อยก็ไปทำได้เงินน้อยเลย
อืม
เหตุผลที่ The Gems จ่ายเงินได้เยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะ The Gems ต้นทุนน้อย ถ้าเราสังเกตดีๆนะทุกบริษัทเครือข่ายเขาจะเน้นเปิดศูนย์กระจายสินค้าทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็น แอมเวย์ เอ็นสตาร์ บีฮีท หรืออะไร ดับเบิลยู จอยแอนด์คอย ลองเดอเซ่ เบียงเซ่ เลกาซี่ ทุกบริษัทเขาจะเน้นเปิดศูนย์กระจายสินค้า พี่รู้ไหมครับ ศูนย์กระจายสินค้าหนึ่งศูนย์ใช้เงินลงทุน สามสิบถึงสี่สิบ ล้าน แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นซื้อที่ เปิดศูนย์จ้างพนักงานคีย์นั่นหมายถึงว่าบริษัทเครือข่ายทั่วไปเขาเปิดศูนย์กระจายสินค้าตามจังหวัด บางบริษัทมีครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย ต้นทุนบริษัทสูงไหม
สูง
เขาก็เลยมีตังค์จ่ายสมาชิกอย่างพวกเราน้อยไง
อืม
พอนึกภาพไหมแต่ The Gems มีศูนย์กระจายสินค้าที่เดียว ที่ภูเก็ตอ่าที่กรุงเทพ บางที The Gems ผมรู้สึกว่าบางทีมันใหม่ไปสำหรับคนไทยอ่ะมันอีคอมเมิร์ซมากเกินไป แล้วบางทีมันใหม่เกินไป เพราะยุคนี้พี่มันไม่ต้องเปิดศูนย์กระจายสินค้าแล้ว ยุคนี้เขาส่งเคอรี่กันหมดแล้ว แค่คลิกในโทรศัพท์มันก็ส่งยันหน้าบ้านแล้ว มันลดต้นทุนค่าใช้จ่ายของบริษัทไปเยอะมากพี่ ผมใช้คำว่าเป็นร้อยล้านอ่ะ
อืม
มันก็เลยมีตังจ่ายให้กับสมาชิกอย่างพวกเราเยอะไง เพราะต้นทุนบริษัทน้อย บริษัทอื่นบอกว่าไม่ใช่ไม่ดีนะ บริษัทอื่นดีหมด บริษัทอื่นบอกว่าผมมีสินค้า สองสามหมื่นรายการ บางบริษัทผลิตสินค้าเองเป็นสิบสิบรายการ พี่รู้ไหมครับสินค้าตัวหนึ่งอ่ะต้นทุนเท่าไหร่ แล้วเวลาสต็อกเขาต้องสต็อกกันเป็นสินค้าตัวหนึ่งสิบล้าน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  ต้นทุนผลิตสินค้าเยอะก็เลยมีตังจ่ายสมาชิกอย่างพวกเราน้อย แต่ The Gems ผลิตสินค้ากี่ตัว
สาม
สามตัว The Gems บอกว่าแทนที่จะเอาเวลามานั่งผลิตสินค้าให้เยอะ เอาเวลาและงบและทุนทั้งหมดที่มีมาพัฒนามาพัฒนาสินค้าที่มีอยู่ให้ดีที่สุดดีกว่าไหม เพราะฉะนั้นต้นทุนทางด้านสินค้าเราน้อย เพราะเราผลิตสินค้าแค่สามตัว ก็เลยมีตังจ่ายสมาชิกให้กับพวกเราเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นทำไมต้อง The Gems สำหรับผมข้อที่หนึ่งมันจ่ายตังค์เยอะดี ผมชอบได้เงินเยอะ ผมไม่ชอบได้เงินน้อย ชัดเจนไหมครับ ข้อที่สองตลาดมันยังไม่วาย
อืม
ไปทำ แอมเวย์กันไหมอะ ไปไหม เปิดมาสามสิบปีแล้ว
จบแล้ว
เออ ก็ก็แค่นั้นเอง ก็เราก็เอาความรู้สึกของเราไปต่อ The Gems เปิดเพิ่งมา ตอนตอนนี้ The Gems เพิ่งเปิดได้หนึ่งปี ถ้าพูดง่ายๆก็คือทำไมต้อง The Gems The Gems ยังตลาดยังสด The Gems The Gems ตลาดยังใหม่ The Gems ยังอยู่ในช่วงสามเหลี่ยมทองคำแรกของบริษัท The Gems ถ้าวันนี้ตัดสินใจทำเราคือต้นน้ำเราคือต้นกระแสเราคือต้นสาย เราไม่ใช่เด็กปลายแถว แต่วันนี้ถ้าจะไปทำบริษัทอื่นได้ไหมได้ ทุกบริษัทดีหมด แต่คุณอาจจะไปทำบริษัทที่มันเป็นปลายน้ำแล้วนะ คุณอาจจะไปทำบริษัทที่คุณเป็นแค่ผู้บริโภคแล้วนะ เพราะมันจะมีอยู่สามกลุ่ม ผู้นำผู้ตามและผู้บริโภค ถ้าเลือกได้คุณอยากจะเป็นแค่ผู้บริโภคหรือผู้นำล่ะ
พูด
ผู้นำแต่ผู้นำมันต้องเสี่ยงนะ ผู้นำมันต้องอดทนนะ ผู้นำมันต้องสู้นะ ผู้นำต้องเจอกระแสต่อต้านเยอะมากเลยนะคำถามมีอยู่ว่าคนส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงการเป็นผู้นำแล้วก็ชอบไปทำบริษัทเครือข่ายที่สุดท้าย ตัวเองกลายเป็นแค่ผู้ตามคำถามมีอยู่ว่า เมื่อลูกรุ่นพี่ผมเนี่ย เรารู้จักบริษัทจอยคอยไหมขายสมุนไพรจีนยงหูรู้จักไหมรู้จักไหมโอเค รุ่นพี่อ่าไม่ใช่รุ่นพี่ละพี่ข้างบ้านผมเนี่ยแหละ คนเดิมนี่แหละพี่กำไรแหละเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว ตอนอ่าตอนนี้จอยคอยเปิดมา สิบแปด ปี เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว มีคนมาชวนพี่กำไรทำบริษัทจอยคอย ซึ่งจอยคอยเปิดมาได้ปีแรก พี่กำไรก็สมัครนะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ทำ
อืม
ตัดสินใจสมัครกับตัดสินใจสำเร็จมันคนละเรื่องนี้แกก็ตัดสินใจสมัครไปกับเขา แล้วแกก็ไม่ได้ทำแล้วคนที่สมัคร user เดียวกับแกเมื่อในเดือนเดียวกับแกเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว ที่เขายังทำอยู่นะ ณ ตอนนี้ที่รู้นะ เป็นคนใต้ได้ประมาณ ห้าร้อย ล้านแล้ว เป็นคนใต้เป็นพี่น้องมุสลิมด้วยเป็นผู้ชาย ผมจำชื่อไม่ได้
อืม
ถ้ามีรูปก็ก็จะรู้
ค่ะรู้จัก รู้จักใช่ไหม
เอ่อ รู้จักไหมได้มาประมาณ สี่ห้าร้อย ล้านแล้ว
เพราะพี่เขาเคยทำจอยคอยจนเป็นผู้นำแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกพี่ก็คืออะไร ถ้าวันนี้พี่คนนั้นที่เขาตัดสินใจทำจอยคอยในช่วงปีแรก ถ้าเขามัวแต่ลังเล เอ๊ะ กูจะทำไหมว่าบริษัทมันเพิ่งเปิดมาได้ปีนึง มันจะมั่นคงจริงหรือวะ มันจะปิดจริงหรือวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอมันเปิดสักห้าปีแล้วกูค่อยทำ พี่คิดว่าเขาจะมีห้าร้อยล้านไหม
ไม่มี
ไม่มีพอนึกภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นปีแรกมันอาจจะต้องอดทนหน่อย มันอาจจะต้องเสี่ยงหน่อย แต่ผมมั่นใจว่าไม่มีเจ้าของธุรกิจคนไหน